สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม DELTA Force อีกครั้งครับผม ไปเริ่มกันเลย เอ้าเรามาถึงเกมเริ่มนะครับกับ
Reinforcements are here.
ด่าน
Advance and secure the objective.
รถไฟนะ เอามา มีรถป่ะ อยากได้รถ เฮ้ย รถใครมีเจ้าของ เฮ้ย เอาละมันละทีนี้ รถคันนี้หุ้มเกราะด้วยไปครับ ได้เวลาบทขยี้ ส่วนปืนที่เราใช้วันนี้ครับ เป็นปืน โอ้ย ทำไมรถคันนี้มันเลี้ยวยากจัง ปืนที่เราใช้วันนี้เป็นปืน QCQ-171 นะปืนอะไรก็ไม่รู้ ลองเล่นดู แต่จังหวะนี้มีคนจะหนีทับ มีคนจะกำลังจะหนี สไลด์ไม่โดนว่ะคราวนี้มันเลี้ยวยาก เฮ้ยนี่ไอหมอนี่วิ่งหน้าตั้งเลย วิ่งหน้าตั้ง ดีมากเพื่อน โอ้โหรถคันนี้ไม่ดีแต่ว่าเลี้ยวยากว่ะ เตรียมตัวจู่โจมไปดิครับ ยอดเขายอดเขา ไอเวนเอ้ย โอ้โหไม่โดน นี่ตรงนี้มีตัว ต้องชนโดนบ้างแล้ววะ
Smoke barrage ready.
นี่ไง ฮึบ ลง
Allied troops neutralizing objective Bravo.
เมื่อกี้เหมือนเห็นมีแป๊บๆ ไปละ มีรูปครับ ไปทางนี้ เฮ้ย ไม่เห็นป่ะ หลังมา ทางไหนวะ ขวา มีรูปครับ ดักก่อนดักก่อน เฮ้ย เนียน ขวามา ไป มีรูปครับ โอ้ย ถอยก่อน โอ้ย เกือบไปกู ไหนวะ แอบ ทางขวามีนะครับ ทางขวามีใจเย็นใจเย็น สีลูกครับ จะตาย โอ้ย ถอยก่อน โอ้ย ฮิว เอ้ย ถอยครับ ดีลูก ดีลูก ไม่มีใครเห็น เนียน มันเนียนตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้มีรถ โอเครีลูกอุ้ยเกือบตาย
We've neutralized objective Bravo.
ฮิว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  ปล่อยมันดาบไปก่อน เอ้าลูกหมดหมาย เฮ้ยกูยิงเพลินไปหน่อย โอ้ยจนได้ กูตัดเนียนตั้งนาน ไปครับอันนี้ยิงได้ ทั้งชนทั้งยิงบอกเลย <coughs> โคตรดีแต่ว่า มันช้า ไม่เหมือนคันที่มัน ที่เราใช้ประจำอะคันนั้นจะเร็ว โอ้เพื่อนมาเพียบเลยวะเราจะยิงใครได้วะ ตรงนู้นมีนะก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค ไม่ใช้แล้วรถปืนนั่นแหละ
We've secured Sector Bravo. Eliminate remaining enemy forces.
เอ้ย ใคร เอ้ย เชี่ยรถเกือบพัง ซ่อมก่อนกดซ่อมนะครับ เดี๋ยวบุกต่อ มา เป็นไงล่ะ โอ้ย ถอยอุ้ยหลบทันครับเกือบแล้วกู
Attack! Keep them out!
ไป รีเลือด ก่อน ซ่อมรีเลือดครับ รีเลือดรถ <laughs> เฮ้ยมันยอดเขามีนะ เดี๋ยวรอรีเลือดรถก่อน ใจเย็นใจเย็นรอรีเลือดกระสุนด้วย ไปน่าจะพอละ เฮ้ยรถศัตรูเอา ไล่ยิงรถเลย มาดิวะ ไปครับ โอ้ยคุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ทำลายรถศัตรูได้ อย่างนี้ขึ้นไม่ได้เฮ้ย
Allied troops neutralizing objective Charlie 1.
ดีลูกครับ ฮิว ในบ้านป่ะไม่ใช่นะ
Objective Charlie 2
โอ้ไกลว่ะ โอ้ยไกลไม่ work ว่ะปืนนี้ ใจเย็นครับดูให้ทั่ว หลัง มาดิวะดีลูกก่อน
Strategic beacon deployed.
ปิดทาง โอเค ไปทีสอง ดีลูกครับ ข้างหลังเหรอ
Taken objective Charlie 1.
ถอย ฮิว ฮิวก่อนฮิวก่อน โอเคลุยต่อ โอเคครับ
The enemy is attacking Objective Charlie 1.
มีทางนี้เดี๋ยววะห้ องนู้น โอเคดีลูก สวยเหลือตีหนึ่ง ชุบหน่อยแล้วกันทำงานหน่อยเป็นหมอสักทีเดี๋ยวหาว่าไม่ทำงานหมอ เฮ้ย ฮึบ ไหนวะ นี่ไงชุบนะ ไปครับ ลุยต่อ
Strategic beacon ready to deploy.
ดีลูกครับโอ้จะตายกูฮิวกัน ไปลุย ไปทางนี้ ไปทีหนึ่งครับ เราค่อยเช็คไปทีละจุด
Objective Charlie 2 is under attack.
ข้างหน้าเหรอข้างหน้าทำไมคนตายเยอะจัง ผมมีควันว่ะไม่ไปดีกว่า โอเคเข้าทีหนึ่งก่อน ทางนู้นว่ะ ไปครับ แมงวันหน่อย ก่อกลัวมีคนโดน ไปเลย บวกขึ้นบันได โอเค ยึดสำเร็จครับ
Captured. Keep neutralizing all enemy forces.
เคลียร์ใช่ไหม เฮ้ยยังนะ มีดปะล่ะ โอ้ย ปืนพกแล้วก็ดีกูมือจะเล่น แฟดว่ะ โดนแฟดหลบก่อน
Allied troops launching an assault on Objective Delta 1.
มีลูกครับ ข้างหลัง ไปไหนจ๊ะ ไปลุยต่อ ไปต่อครับ เอากำบังแล้วก็ยิง ลูก มีเคลียร์ ขวา โอเคเคลียร์ครับ กลับเข้าที่เดิม โอ้ย sniper เปลี่ยนทาง
We have taken Objective Delta 2. Objective Delta 2 is under attack.
sniper ก็เปลี่ยนทางเล่นครับไม่ยาก ของเยอะอยู่มากันเยอะ เอ้ยศัตรูไปไหนหมดวะ ตรงนู้นมี sniper ครับไปไม่ได้ เดี๋ยวหลบก่อน ฮิว ไหนวะ โอเค
Objective Delta 1 clear.
ทางขวามา
Stay frosty.
ฮึบ
Roger that. Artillery barrage incoming.
หนีลูกก่อน เข้าเลย โอเค
Objective Delta 2 has fallen into enemy hands.
ดีลูก
Objective Delta 1 secure.
ไปละ
Guided missile ready.
ตายวะ โอ้ยแปด ปล่อยไปก่อนโดนไม่โดนค่อยว่ากัน
We've neutralized Objective Delta 2.
มีคนโดน
Artillery barrage ready.
Objective Delta 1 is under attack.
โอ้ยเกือบตายฮิว โอ้ยมีตัวเวรกรรม เอาไม่เกิดใหม่เร็ว น่าจะชนะแล้ววะ
Guided missiles launched.
เกิดกับเพื่อนตรงนี้แจ่มเลย
This is their
เย้ วู้ฮู้
A big win.
วันนี้ได้กี่ตัววะ
Operation accomplished.
เล่นแป๊บเดียวเอง
Solid day's work.
เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันครับ ทีมที่ดีที่สุดไม่ใช่ทีมเราครับ ส่วนเราวันนี้จบที่ 5 นะ จัดไป 51 คิว ตาย 9 แอสซิสต์ 23 ช่วยชีวิต 1 <laughs> เป็นหมอแต่ช่วยชีวิตได้แค่คนเดียว รถระเบิด 6 ครับยึดธง 13 แล้วก็อันสุดท้าย 7 ตาม